ประวัติอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา แบบคร่าวๆ ได้ปรากฏหลักฐานเอกสารราชการครั้งแรกเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ รศหนึ่งหนึ่งหก เป็นเขตการปกครองของอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ท้องที่นี้เคยมีฐานะเป็นกิ่งอำเภอบาโย พบหลักฐานการเป็นกิ่งในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ แต่ได้ยุบรวมเข้ากับอำเภอเทพา เพราะผู้คนพลเมืองน้อย การงานก็เบาบางลง ต่อมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก กระทรวงมหาดไทยได้จัดตั้งกิ่งอำเภอขึ้นที่บ้านสบาย้อย เรียกว่ากิ่งอำเภอสบาย้อย ขึ้นกับอำเภอเทพา โดยมีเขตการปกครอง ห้า ตำบล คือ ตำบลบาโย ตำบลจะแหน ตำบลเปียน ตำบลเขาแดง และตำบลโมง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นตำบลสบาย้อย เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีเขตการปกครองจำนวน แปด ตำบล ต่อมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอสบาย้อย และปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เพิ่มเขตการปกครองอีกหนึ่งตำบลคือ ตำบลฐานคีรี แยกจากตำบลบ้านโหนด และตำบลจะแหน คำว่าสบาย้อย เข้าใจว่าเป็นชื่อเถาวัลย์ชนิดหนึ่งที่มีผลเป็นฝักคล้ายสตอ เมื่อผลสุกเมล็ดข้างในที่หุ้มเปลือกหนาจะมีเนื้อแข็งมาก ชาวบ้านนำมาใช้ในการละเล่นชนิดหนึ่ง เรียกว่าการเล่นสบา ซึ่งมีมากในบึงแม่สบาย้อย จึงได้นำมาตั้งเป็นชื่อตำบลและอำเภอจนถึงทุกวันนี้ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตั้งกิ่งอำเภอขึ้นที่บ้านสบาย้อย เรียกว่ากิ่งอำเภอสบาย้อย ขึ้นกับอำเภอเทพา วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โอนพื้นที่หมู่สี่ ในขณะนั้นของตำบลลำไผ่มาขึ้นกับตำบลสบาย้อย และตั้งตำบลทุ่งพอ แยกออกจากตำบลสบาย้อย ตั้งตำบลบ้านโหนด แยกออกจากตำบลเปียน และตั้งตำบลคูหา แยกออกจากตำบลเขาแดง วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งตำบลเขาแดง แยกออกจากตำบลคูหา และตั้งตำบลบาโย แยกออกจากตำบลจะแหน วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยกฐานะจากกิ่งอำเภอสบาย้อย อำเภอเทพา เป็นอำเภอสบาย้อย วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จัดตั้งสุขาภิบาลสบายย้อย ในท้องที่บางส่วนของตำบลสบายย้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งตำบลทานคีรี แยกออกจากตำบลจะแหน และตำบลบ้านโนด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยกฐานะจากสุขาภิบาลสบายย้อย เป็นเทศบาลตำบลสบายย้อย คำขวัญ ยางพันดี มีร้อยภู ดูร้อยถ้ำ ชำน้ำไหล ลิกไนดี สามัคคีเป็นเลิศ